โอเค อัด อัดยัน อัดแล้วนะ โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Digimon rearise ครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับตู้กาชาใหม่ครับ เข้าเกมอีกแล้ว เป็นตู้กาชาของเพนัทมอนครับ แล้วก็จะเป็นตัวเบลเซมอนนะ ตัวนี้เลยนะ จะเป็นตัวเก่านะ ตัวเบลเซมอนเนี่ย แต่ว่าอัปเกรดเป็นตัวออร่านะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ตอนนี้เกมมีตู้ใหม่เข้ามาหลายตู้เลยนะ ก็ไม่ได้หลายตู้หรอกครับ ก็มีตู้ใหม่มาอยู่ สี่ห้า ตู้ แต่ผมไม่ได้ทำเพราะไม่มีเพชร เพชรหมด เดี๋ยวดูก่อนนะ <laughs> ได้อักไว้เปล่า คือผมต้องคอยดูตัวอัดวิดีโอไง เพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ ผมอัดวิดีโอแล้วมันชอบหลุดไง ผมก็เลยอันนี้นะ โอเค ตู้ใหม่ที่เข้ามาก็คือจะเป็นตู้นี้เลยครับ น้องคนนี้เลยนะ เออ นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะ อันนี้ผมลืมชื่อนะ นะครับ แล้วก็จะเป็นตู้รวมดาวครับ Digimon สีม่วงครับ นี่ก็จะมีน้องเม่นม่วงครับ เพนามอนครับ จี เอ็กซ์ ครับ แล้วก็จะเป็นพวก เอ่อ อันนี้ครับ พวกนี้เลยนะ โยโรไนท์ แล้วก็ต่างๆนานาครับ แล้วก็จะมีซูซานโอมอนเข้ามาครับ ตัวนี้ก็เป็นสายสีม่วงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตู้ใหม่ X Antibody ครับ ตัวนี้เลย เพนัทมอน นะครับ ตัวที่ผมชอบมากครับ ตัวแม่งเท่มากเลยนะ X Antibody ด้วยนะครับ แล้วเป็น จี เอ็กซ์ ด้วยนะ โอ้โห พูดเลยนะครับ นี่เพชรมีอยู่ด้วยกัน สี่ร้อย เพชร อาจยังวะ เดี๋ยวดูก่อน <laughs> เออ มันชอบหลุดไง ไม่ใช่เลยหรอก โอเค นั้น นั้นเรามารีวิวกันดีกว่าครับ เพราะว่า สี่ร้อย เพชร เปิดกาชาแป๊บเดียวก็น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเคนะ เริ่มกันด้วยที่น้องคนนี้กันดีกว่าครับ ก็คือ อะไรอะ น้อง น้อง น้องชื่ออะไรวะ ลืมแล้วอะ <laughs> ขอเรียกว่าน้องมิโกะแล้วกันนะ น้องอ่ะจะโจมตี น้องอาจจะมี skill จี เอ็กซ์ ครับ ก็คือเป็นการโจมตีเป้าหมายนะ ด้วย สามร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนะ และทำให้ฝ่ายเราได้รับ เอ่อ debuff นะครับ ได้รับ buff นะครับ การ การสถานะป้องกันนะครับ สิบ การสถานะป้องกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมี skill โจมตีปกตินะครับของน้องนะ นี่ skill โจมตีปกติของน้องครับ จะทำความเสียหายให้กับเป้าหมายครับ จะทำความเสียหายให้กับเป้าหมายนะครับ แปด แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้กับเป้าหมายสามตัวนะ แล้วก็ฮิวเลือดให้กับฝ่ายเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนั้นนะ ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ โอเคนะ ส่วน skill สอง จะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พร้อมฮิวให้กับพันธมิตรรอบข้างนะ สามครับ อัน อันนี้จะเป็นการความเสียหาย ประมาณห้าตัวนะ เห็นไหม วงเล็บห้านะ ประมาณนั้นครับ ของน้องนะครับ โอเค ส่วนซูซาโนโอะมอนเดี๋ยวหาก่อนนะ โอเค ซูซาโนโอะมอนครับ ตัวละครสายสีม่วงนะครับ skill หนึ่งครับ ไม่ใช่สิ ต้องพูดว่า skill จี เอ็กซ์ skill จี เอ็กซ์ ครับ สร้างความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด หก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ให้กับศัตรูรายเดียวนะครับ นี่รายเดียวนะ นี่อัน skill นี้คือไม่มีมากแต่คือตีแรงมากครับ ตัวนี้ โอ้โห เป็นตัวตีแรงที่เดียวเดียวเดียวนะครับ นะครับ skill นี้ครับ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูสามตัวด้วยพลังโจมตี เดี๋ยว เฮ้ย มือไปโดนกดเลยอะโอเคครับ ด้วยพลังโจมตี เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การโจมตีนี้เป็นการสร้างความเสียหายกับศัตรูแบบสามตัวนะครับ แล้วก็จะทำการเพิ่มพลัง buff พลังป้องกันนะให้กับ ฝ่ายเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลาสอง turn นะ ประมาณนั้นนะครับ skill ปกติครับ สร้างความเสียหาย ห้าร้อย ให้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ กับศัตรู สองตัวนะครับ และและรับ buff พลังป้องกันนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn นะ ประมาณนั้น นะครับ นี่ก็คือจะเป็นซูซาโนะมอง เป็นตัวของตีเดี่ยวสายป้องกันซี่โหดๆนะครับ โอเคนะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันดีกว่าผู้ทำพันเพนครับ เออ นะ โอเคครับ ตู้ที่เราจะมาเปิดกันจริงผมอยากจะเปิดตู้น้องคนนี้ก่อนนะ แต่ว่า เพนักมอนมันเท่อะเฮีย ผมเลยต้องเอานะครับ ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะครับ เออ โหดหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย ยังไม่ได้ดู skill เฮีย นะครับ มา ถ้างั้นมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สองร้อย ruby ไม่มีสูตรครับเกมนี้ สูตรไม่มีอยู่จริงครับ เปิดเป็นยังไงก็เกลือครับ มีอยู่สองร้อย สี่ร้อย ruby สี่ สองร้อยเลยล่ะ โอเค ไม่มีผีเสื้อบิงไม่มีอะไรเลยครับ เอฟเฟกต์ก็ไม่มีครับ สองร้อย ruby ผมไปแล้วนะครับ แต่อาจจะมีลุ้นก็ได้ เออ ใครจะไปรู้ล่ะ ใช่ไหม ตัวแรกมาครับ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย เออ มาครับ ด้วงมาแล้ว ปะปะม่องครับ โอเคครับ เปลี่ยนสีครับ เป็นอะไร โอ้ เทลม่องครับ อันนี้เป็นร่างมืดนะครับ สตราดามอน ตัวกาก อาคุมอง ดาร์ก โอเค แล้วก็น้องไข่ <laughs> ไม่มีออกเลยครับ บอกเลยว่า สองร้อย ruby เสียไปได้เปล่าประโยชน์มากเลยอะ เสียดายอะ โอเคครับ ตัวสุดท้ายได้วีมองครับ เสียไปแล้วครับ สองร้อยรูบี้ <laughs> เกลือครับชิบหาย บอกแล้วว่าผมไม่ค่อยอยากจะมาทำคลิปเกมนี้เท่าไหร่เลยแค่อย่างเราไม่ค่อยมี ตั๋วจะเปิดนะครับ <laughs> โอเคครับ จบแล้วนะครับ อีก สองร้อยรูบี้จะได้อะไรครับ ขอเพนัทมอนนะ นะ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  ตัวหาอะไรก็ได้ ขอในตู้เนี้ย เป็นไปได้ขอเอาเพนัทมอนอะเท่มาก <laughs> นะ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  โอเคนะนะนะปึ้ง กดไปแล้วนะครับ เกลือหรือเปล่าครับ เกลือหรือเปล่า เกลือไม่เกลือครับ อุ้ย เกมมีอาการโหลดนานครับ แต่ไม่ครึ่งผีเสื้อด้วย อืม กรอบสีปกติครับ กดข้ามได้เลยครับ ไม่ต้องลุ้นครับ ผมไม่อยากจะลุ้นแหละไอ้เหี้ย หาย ไม่อยากจะลุ้นแล้วอะ <laughs> นั่งไงกว่าแล้ว เสียไปแล้วครับ สี่ร้อยรูบี้ละลายไปกับสายน้ำนะครับ <laughs> โอเคนะ เปิดกาชาดูเล่นๆนะครับนะ ต่อมาครับเรามาแนะนำตู้กาชาที่แนะนำให้เปิดกันดีกว่าครับ สำหรับตู้กาชาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่านะ X Antibody เนี่ยนะครับ เออ นะเพราะเพราะฉะนั้นน่ะผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปดู skill อีกทีหนึ่งก่อนนะ แต่เป็นว่าตู้กาชาที่ผมแนะนำให้เปิดอย่างแรกก็คือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะ เอานี่เลยซูซาโนะโอะนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัว buff ป้องกันตีเดี่ยวแบบแรงมากครับ ถ้าใครที่เป็นสายตีบอสนะบอกเลยว่าดีครับโหดมากตัวนี้ แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็คือจะเป็นตู้นี้ครับนี่ ตู้ของน้องมิโกะนะ เออ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะโหดเหมือนกันครับ เป็นตัวของสาย sup ที่พอใช้ได้อยู่นะ เออ ตัวนี้ก็ดีนะครับ หรือใครจะมาเปิดตู้นี้ก็ได้นะ ตัวนี้ก็โหดนะครับ อืม นะ ตู้ตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะครับ นี่ส่วนส่วนตู้ที่ไม่แนะนำให้เปิดก็ตู้นี้เลยไม่แนะนำครับ เพราะว่าตัวหน้าตู้มันมีประมาณสี่ตัวครับ และตัวโหดมีแค่ตัวนี้เอง นะครับเพนัทมอน จี เอ็กซ์ แค่นี้เองอะเออ ที่เหลือก็คือเป็นตัวเก่าแล้วอะคือมันก็ยังใช้งานได้อยู่แหละ แต่ว่า มันมันไม่เฟี้ยวอะ <laughs> เออ ถ้าเทียบกับตัวใหม่ๆมันก็กากแล้วล่ะครับนะ นี่ส่วนตู้ตั๋วฟรีก็จะเป็นตู้ของลิงครับทากแดงนะก็จะเป็นตู้ตัวนี้เลยครับ สีเขียวนะครับประมาณนั้นนะ หลักๆก็แนะนำนะ ก็ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่ก็เปิดตู้นี้ก่อน แล้วก็ตามด้วยตู้นี้ครับ ตามด้วยตู้นี้นะ หรือจะตู้นี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับ ส่วนส่วนตู้นี้ไม่แนะนำให้เปิดเลยครับ ถ้าไม่มีเพชรจริงๆ หรือไม่ชอบเจ้าเพนัทมอนหน้าตู้ตัวนี้จริงๆอ่ะ ก็อย่าเปิดนะครับ เพราะว่าตัวหน้าตู้มีสี่ตัวนะครับ มันไม่คุ้มค่าและไม่โหดด้วยนะครับ นี่หลักๆก็จะแนะนำประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับว่าถ้าตัวใหม่โหดก็เปิดตัวใหม่ก็ได้ครับนะ ประมาณนั้นตัวนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ